สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้จะฝากท่านด้วยประเด็นที่มีชื่อว่าออกพรรษาชาวประชาได้อะไร ออกพรรษาชาวประชาได้อะไร มันเป็นคำพูดในลักษณะของการ ถามความคิดความเห็น สมกับที่บอกว่าสารสวนชวนคิดนะครับ ท่านโปรดฟังแล้วนำไปตรองดู ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็โปรดนำไป ใช้ก็จะเป็นสิ่งดีนะครับ ที่บอกว่าออกพรรษาชาวประชาได้อะไรนั้น มันหมายถึงชาวพุทธนั่นเองครับ หรือจะเป็นพี่น้องชาวคริสต์ชาวอิสลาม อะไรก็สามารถที่จะฟังได้ หรือจะนำไปประยุกต์ใช้ก็จะเป็นสิ่งดี ก็จะขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ เอามาพูดถึงประเด็นที่บอกว่าออกพรรษาชาวประชาได้อะไรนั้น จริงๆนั้นการออกพรรษา เป็นภารกิจของคณะสงฆ์ท่านนะครับ ซึ่งเดิมทีนั้นมันก็อาจจะไม่เกี่ยวกับชาวประชาแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้ ปัจจุบันนี้มันกลายเป็นประเพณี ของสังคมชาวพุทธนะครับ เวลาออกพรรษานั้น ผู้ที่เป็นประชาชนชาวพุทธท่านจะได้อะไร จะตอบคำถามนี้เป็นสองประการนะครับ ประการแรกนั้น ท่านจะได้อะไร จะได้ก็ต่อเมื่อท่านทำความดีด้วยการสร้างกุศลผลบุญในช่วงวันออกพรรษา ท่านก็ไปแสวงบุญนะออกพรรษาไปแสวงบุญ แสวงบุญกับใคร แสวงบุญกับพระ ผู้ที่จำพรรษามาตลอดไตรมาสนั่นแหละ ข้อสำคัญคือท่านจะต้องรู้จักพระด้วย ต้องทำบุญให้ถูกพระ อย่าไปทำบุญให้ถูกอลัชชีนะ ทำบุญให้ถูกพระจึงจะได้พระ ทำไมทำยังไงจึงจะถูกพระ ท่านจะต้องรู้จักพระด้วยนะครับ พระคือผู้ที่บำเพ็ญคุณงามความดี มีศีลมีธรรมเป็นต้นฉบับของชาวพุทธ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมวินัยไม่ออกนอกกรอบธรรมวินัย เจริญศีลสมาธิและปัญญาอย่างครบถ้วนเรียกว่ามีพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นแหละคือพระ พระ อยู่ที่จริง จริงใจจริงจังต่อธรรมวินัย ไม่บิดพลิ้วนั่นแหละ พุทธองค์สอนยังไง ทำอย่างนั้นเดินตามพุทธองค์นั่นแหละ เรียกกันว่าพระเมื่อท่านทำบุญถูกพระ ท่านก็จะได้บุญสมปรารถนานี่คือประการแรกจะได้บุญเพราะว่าทำบุญถูกพระ ประการที่สอง จะได้อะไรประการที่สอง ได้โดยการนำหลักคิดของพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ นั่นคือวันออกพรรษานี้ จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกกันว่าวันมหาปวารณา คำว่าวันมหาปวารณาหมายถึงพระสงฆ์ท่านประชุมกัน แล้วท่านจะ ปวารณาตน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสไม่ว่าจะเป็นสัตธิวิหาริกเป็นพระเถรเณรน้อยภายในวัด ท่านจะปวารณาซึ่งกันและกันบอกว่าออกพรรษาแล้วนี่เราอาจจะไม่ค่อยได้ พบปะกันอาจจะไม่ได้พร่ำสอนไม่ได้แนะนำกันบ่อยเพราะฉะนั้นเราต่างคนต่างไปปฏิบัติศาสนกิจอาจจะไปเผยแพร่ธรรมะ ในมุมนู้นในมุมนี้นานๆทีอาจจะมาเจอทีหนึ่งเพราะฉะนั้น อย่างก็ตามถ้าท่านทั้งหลายเห็นว่าตัวข้าพเจ้านี้ปฏิบัติอะไรผิดพลาดบกพร่องไปบ้างก็บอกกล่าวได้พระเถรเณรน้อยก็สามารถที่จะถวายคำแนะนำจากพระเถระได้ ผู้ที่เป็นเจ้าวาดก็ปวารณาตนบอกว่าถ้าหากว่ามีอะไรขัดตกบกพร่องหรือผิดพลาดไปบริหารท่านอะไรมันไม่ค่อยจะถูกต้องบ้างผิดพลาดไปด้วยความประมาทเหลือนเล่ออะไรต่างๆพวกนี้ท่านก็สามารถที่จะชี้แนะกับผมได้โดยไม่ต้องเกรงใจ อันนี้คือคำว่าปวารณาหมายถึงบอกกล่าวซึ่งกันและกันได้โดยไม่เครียดไม่โกรธไม่เกลียดไม่ชัง นี่คือลักษณะของพระที่ ออกพรรษาท่านจะว่ากล่าวอนุญาตให้ ท้วงติงกันได้อย่างนี้นี่แหละคือเรื่อง ปวารณาเพราะฉะนั้น เราชาวพุทธประชาชนก็เอาหลักอันนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิต ไปดูภายในบ้านในเรือนเรามันก็จะประกอบด้วยพ่อแม่ปู่ย่าตายายหลานเหลน เราก็เอาหลักอันนี้มาประยุกต์ใช้บอกว่าลูกเอ้ยหลานเอ้ย ถ้าหากว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำอะไรผิดพลาดไปหรือว่าประมาทอะไรไปเล็กน้อยหล่นเล่อไป ลูกหลานก็ สามารถที่จะบอกพ่อบอกแม่บอกตาบอกยายได้บอกว่าตาเอ้ยตาจะหลงลืมไปนะตาแก่แล้วอันนี้ผิดพลาดไปตา หลานขออนุญาตแนะนำหน่อยนะ หลานก็สามารถที่จะแนะนำพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยเพราะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเวลาลูกหลานว่า ท้วงติงอะไรนิดหน่อยก็ไม่ต้องโกรธถือเป็นการบอกกล่าวชี้แนะในทางที่ดี อันนี้นี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง อยากจะบอก ลูกหลานทั้งหลายด้วยเหมือนกันบางทีลูกหลานสมัยนี้มันติดจอ มันกลายเป็นคนดื้อรั้นเมื่อเป็นคนดื้อรั้นแล้วนี่ไม่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะชี้แนะยังไงมันก็ไม่พอใจมันโกรธตาแดงตาดำไปโมโหโทโสเป็นคนกริ้วกราดไป อันนี้เด็กๆสมัยนี้สังเกตให้ดีๆบางคนจะเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นมันยากที่จะนำไปใช้นะแต่ก็อยากจะบอกอย่างนี้แหละว่า ในช่วงออกพรรษานี่เอาไปประยุกต์ใช้นะครับไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ สามารถที่จะว่ากล่าวท้วงติงกันได้ ไม่ว่าจะเป็นในวงราชการ ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา ไม่ว่าจะเป็นผู้น้อย ก็สามารถที่จะปวารณากันได้นะครับ ผู้บริหารก็สามารถที่จะบอกกล่าว ครูผู้น้อยบอกว่าถ้ามีอะไรบกพร่องท่านก็ชี้แนะได้นะครับ บางทีผมก็อาจจะหลงลืมไปอย่างเงี้ย ครูผู้น้อยหรือข้าราชการผู้น้อยก็สามารถที่จะชี้แนะอะไรบางอย่างกับผู้บังคับบัญชาได้ โดยไม่ถือโกรธ โดยไม่ถือเป็นการหมิ่นประมาท อันนี้แหละคือประโยชน์ที่ได้โดยการนำเอากิจกรรมที่เรียกกันว่าปวารณาเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ในสังคมนะ กล่าวโดยสรุปก็คือว่าออกพรรษาชาวประชาได้อะไร ก็จะได้อย่างน้อยสองประการนี่แหละ คือหนึ่งได้การทำบุญให้มันถูกพระ อันที่สองนำปวารณาเอาไปประยุกต์ใช้ในสังคม มันก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ผู้คนก็จะมีความสงบสบาย ไม่มีใครกริ้วโกรธซึ่งกันและกัน สังคมก็จะสบาย ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข ฮิปปี้ด้วยกันทุกคนทุกฝ่าย นี่คือประโยชน์จากการออกพรรษา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามชมในโอกาสนี้ ท่านเห็นว่าข้อคิดจิตใจนี้ จักเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็ได้โปรดชี้แนะ ก็ได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็แชร์ไปยังเพื่อนฝูงของท่าน เพื่อจะได้อนุโมทนาสาธุด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมในโอกาสนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ